หวัดดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องวิไลให้โชคนะครับมื้อนี้ทางช่องเฮา สิพา เอฟ ซี มาตามแนวทางตัวเลขของคุณแม่แป้นนะครับ แนวทางตัวเลขของแม่เป็นเลขสูตรคำนวณนะครับพี่น้อง ก็ถือว่าเดินดีมาตลอดนะครับคุณแม่เฮ็ดมานี่ประมาณสิบห้าปีแล้วนะครับเฮ็ดแนวทางตัวเลขนะครับเลขวิ่งของแม่บ่เคยหลุดเด้อพี่น้อง ครับมื้อนี้ก็ทางช่องเฮาวิไลให้โชคครับได้เดินทางมาถึงบ้านคุณแม่แล้ว อ่าครับ เพื่อมาตามแนวทางตัวเลขคุณแม่แป้นนะครับเป็นเลขสูตรคำนวณเด้อครับย้ำบอกว่าเป็นเลขสูตรคำนวณนะครับเดินดีตลอดนะครับพี่น้องน่าติดตามนะครับ เอาครับเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาขอกราบเรียนเชิญ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับมาตามตัวเลขแนวทางของคุณแม่แป้น พร้อมกันเลยครับ
สวัสดีค่ะแม่
สวัสดีคร
สวัสัดีค่
บ
สบายดีเด้อแม่
ะ จ้า
เป็นจั่งใดน้อครับแม่ เข้ามาหลายงวด เข้าเดินดีมาตลอดครับ เป็นจั่งใดแนวทางงวดประจำวันที่หนึ่งกรกฎาเราแม่
หมายว่าแม่ว่าสิเข้าอยู่นั่นแหล้ว อ่า
ทุบฮอดขวดใส่กันแล้วบัดนี้
เออ เข้าวันนี้แม่ก็ว่าสิเข้าอยู่
ครับ
ว่าคันก็แตกบนแตกล่างเนาะ
ค่ะ
อืม
อืม เป็นเลข
เลข
เป็นเลขคำนวณ
อืม ค่ะ
อ่า เป็นเลขคำนวณแม่นี่แหละแม่เฮ็ดเองซื้อเอง
โอ้ เฮ็ด เฮ็ดเองซื้อเอง
จ้ะ
แต่ว่าก็ ถือว่าแม่เฮ็ดมาจักปีแล้วเกาะ
เอาเฮ็ดมาหลายปีแล้วแต่ว่าบ่ก็บ่มี เอฟ ซี เนาะแต่กี้เนาะก็เฮ็ดเป็นไปจั่งซั้นล่ะก็ถูกมาตลอด
อ๋อ ค่ะ
แต่ว่าถ้าสิบกว่างวดมันก็สิออกงวดหนึ่งสองงวด
ค่ะ
แล้วก็สิเดินยาวเลยจั่งซี้นะ
โอ้ แบบว่าสิบ
อ๋อ ครับ
สิบงวดนี่สิพลาดงวดหนึ่งจั่งซี้บ่แม่อ๋อ
แม่น อ่า
ก็ถือว่าเป็น
มันสิ
เป็นที่น่าติดตามน่าเล่นอยู่เดะเนาะแม่เนาะสิบงวดจั่งพลาด
จั่งว่าแม่แม่ก็ว่าจั่งซั้นล่ะ
อืม
ก็พออั่นพอลุ้นอยู่
ค่ะ งวดเมื่อกี้ก็สิ
อืม
คักเนาะแม่เนาะ ได้เทิงบนเทิงล่างนี่
แม่น
โอ้ย เลขวิ่งก็เข้า สายวิ่งเพิ่นก็สิถูกใจเพิ่นล่ะเนาะแม่เนาะบัดนี้
อ่า สายสายวิ่งก็วิ่งไปแล้วบัดนี้ งวดนี้วิ่งแม่แม่วิ่งแล้วเนาะแต่ก็รอมาจับคู่เอาใหม่เนาะ
อืม ค่ะ
ครับ
ค่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวเขียนก่อนแม่
อ่า
เอาวิ่งตัวใดแม่งวดนี้
วิ่งแปดกับหนึ่ง
วิ่งแปดกับหนึ่ง
วิ่งแปดกับหนึ่งเนาะครับ
อ่า แต่ว่าล่างนี่แม่ แม่วิ่งศูนย์กับสาม
แม่แยกให้พร้อมบ่
แม่แม่สิแยก แม่แม่แยก
อ๋อ
วิ่ง
แม่แยก
ล่าง
บนล่าง
ให้เนาะ
วิ่งบนล่างบ่ง่ายคือวิ่งบนล่างบ่แม่
วิ่งบนวิ่งล่างเพิ่นแยกให้
ครับ
จ้ะ แม่แป้นนะคะเนาะ ก็คือ คือหนึ่งกับแปดนี่แม่หนักไปทางบนบ่แม่
แม่คิดว่าหนักไปทั้งบนนั่นล่ะ
อ๋อค่ะ
หนึ่งกับแปดหนักไปทาง
อ่ะ
วิ่งบนนะคะแม่
บนเนาะ
วิ่งบน
วิ่งบน แปดกับหนึ่ง วิ่งล่าง
ศูนย์กับสาม
วิ่งล่างศูนย์กับสาม วิ่งล่างศูนย์กับสาม เอาพี่น้องขอโทษขออภัยด้วยค่ะลืมปิดพัดลมค่ะค่ะสิเสียงรบกวนแน่ก็ขอโทษขออภัยเนาะพี่น้องเนาะอากาศร้อนค่ะ วิ่งวิ่งล่างวิ่งบนบานีบนนี่แปดกับหนึ่งแม่มักตัวใดพิเศษ
มักแปด
มักแปดกันว่องนี่ฟันคือฟันแปดบน
แม่น
อ๋อค่ะ ฟันฟันแปดบนเนาะแม่เนาะ
ล่างดีครับแม่บาน
ล่างบ่
ครับ
ล่างฟันสาม
ฟันสามเนาะครับ
ล่างฟันสาม
เอาครับ เอฟ ซี ครับ
ส่วนมากเขาตัวเน้นเฮ้ามันบ่แม่เล็กวิ่ง
แม่น
อ๋อเอาถือใจซ้ายวิ่งเพิ่นแล้วได้บัดแม่
อา
ส่วนมากนี่เขาตัวเน้นนี่ถือใจคักแล้วล่ะซ้ายวิ่ง
แต่ว่าเอ้าเลขอิหยังคือมาคือกันเบิดซุหม้องแท้แม่ว่า
งวดนี้บ่แม่
แม่นมาหลายอีหลี
อืม
มันมันแบบว่ามันส้นกันแม่นบ่แม่
แต่แต่ว่างวดที่ผ่านมานี่ก็ศูนย์กับเจ็ดนี่ก็มาส้นทุกสำนักได้แม่ศูนย์เจ็ดนี่
นั่นล่ะนั่นล่ะจั่งว่าเขาเจ้าฟันหนักนั่นล่ะ
ค่ะแต่งวดนี้แปดแม่นี่คันแม่นประกบคู่มานี่คือสีส้นของเพิ่นแม่นบ่แม่ที่
แม่น
อ๋อก็คือว่าชนกันหลายสำนักเนาะแม่เนาะ
อีกจักสองสามมื้อจั่งค่อยมาเอาตัวนั้นเนาะ
ค่ะ
อืม
แม่
อีกจักสองสามมื้อเนาะแม่เนาะ
มื้อนี้คือแม่ให้แต่เลขวิ่งไปก่อนบ่ครับ
ให้ให้ให้เออแม่นให้แต่เลขวิ่งก่อนงวดนี้
เอาครับเอฟ ซี ครับ
อือ
อีกสองสามมื้อแม่ว่าโค้งสุดท้ายเด้อครับเด้อ
แล่นเป็นแล่นวิ่งเป็นวิ่งโลดบัดนี้
ค่ะ ผู้ใดมักเมียแล่นโลดเนาะแม่เนาะ
อืมแล่น <laughs>
เมื่อยแล่นแต่ก็ได้เงินเด้
เออ เออ
วิ่งบนแปดกับหนึ่งวิ่งล่างศูนย์กับสามฟันที่สามเนาะแม่เนาะ
อืม
ให้แม่ถือให้เนี่ยค่ะ เอาพี่น้องให้แม่เพิ่นถือให้แล้วนะคะ แคปหน้าจอไว้นะคะ
เอาครับเอฟ ซีครับเลขวิ่งคุณแม่แคปหน้าจอเด้อครับเด้อ
แคปหน้าจอไว้เด้อ
เอา
เอฟ ซี ทุกๆคน
ตัวเลขชัดเจนดีเนาะค่ะ พี่น้องคะตัวเลขชัดเจนดีนะคะ เนาะวิ่งบนนะคะแปดกับหนึ่งแม่ฟันไปที่แปดนะคะ วิ่งล่างศูนย์กับสามแม่ฟันไปที่สามนะคะ เนาะประกบคู่นะคะล่อมาเอา อีกสองมือเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
มือนี้กะวันที่
ยี่สิบ
ยี่สิบเจ็ด
ยี่สิบเจ็ดแล้ว
ยี่สิบเก้าพอดี
ยี่สิบเก้าครับเอา
เออแม่นยี่สิบเก้าเนาะ
ฟันโค้งสุดท้ายเลยประกบคู่วงกลมให้พร้อมเนาะแม่เนาะค่ะบันนี้สถิติย้อนหลังเฮานี่แม่
อืม
ที่แม่เอาให้หนูเบิ่งนี่ เข้าดีนี่มานสู้งวดบ่แม่นี่ยี่สิบกว่างวดติดนี่แม่
ก็พอได้อยู่เดะ
ค่ะก็มานสู้งวดอยู่เนาะ
แต่ว่าก็สิก็สิว่าคือบ่รวย เอามันซื้อเทื่อละน้อยน้อยเนาะ
ครับ
ค่ะ
อืมแต่
ซื้อซื้อพ่อได้กินได้ทานเนาะแม่เนาะ
ซื้อเทื่อละพันสองพันจั่งซี้แหม
ครับ
ค่ะ
อ่าก็บ่มีว่าสิว่ามั่นใจเพราะว่าเราก็บ่บ่ได้ผูกได้จังไว้เนาะ
ค่ะแม่น
แม่นครับแม่นครับ
ซื้อพอได้ลุ้นนี่เนาะ
แม่น
เออพอได้ลุ้น
แต่ว่าเราเฮ็ดมาแล้วมันก็เข้าสู่งวดเราก็ซื้อพอได้
เออมันก็เข้าซุงวดอา
ได้กินได้ทานเนาะแม่เนาะได้ใช้ได้สอย
นั่นล่ะ
เอาพี่น้องแคปหน้าจอไว้นะคะ ตัวเลขงามนะคะ เนาะรอมาเอาโค้งสุดท้าย แต่ว่าประกบคู่เฮานี่ก็เข้าดีแม่นบ่แม่
เข้าดีอยู่
อืม
มันก็บ่หลายตัวเนาะเลขประกบคู่ก็สิมีสามสี่ตัวเท่านั้นล่ะ
อืม เวลาประกบออกมา
อืม
งวดที่ผ่านมานี่เข้าตัวตรงเลยแม่นบ่แม่
เข้าตัวตรงทั้ง
ทั้งบนทั้งล่าง
ทั้งบนทั้งล่าง
อื
อ๋อ
แตกบนแตกล่างแล้วสองสองเก้าเก้าสองมันบอกกับศูนย์
ม
ค่ะ
เจ็ดเจ็ดศูนย์น่ะ
ค่ะ
ครับ
อืม
โอ้หมานหมานเนาะแม่เนาะ
ก็ถือว่าแตกดีเนาะ
อืม อืม
ก็ ถ้าเบิ่งอีกเนาะแม่ว่างวดนี้สิเดินดีอีกบ่แต่ว่านี่คันคือว่าบ่
นั่นล่ะ
บางงวดนี่ก็เข้าแต่ล่างบางงวดก็เข้าแต่บนแม่นบ่แม่
แม่น
บางงวดถ้าแบบว่าท่วมจังหวะที่เพิ่นเข้าทั้งบนทั้งล่างนี่เฮาก็สิหมานสองสองชั้นเลยเนาะแม่เนาะโชคสองชั้น
เออ อืม แต่เพิ่นกอดคอกันมา
ค่ะ หกนาที เอาแม่จังใดก็เฮารออีกสองมื้อเนาะแม่เนาะเฮาจังมาพ้อกันอีกจังมาเอาตัวเน้น
อืม
มักเอาน้อยๆแค้นๆแล้วแม่
มักกันน้อยๆโลด
สองสามคู่ถือรถนี่ล่ะมันจังประหยัดงบแม่
ซื้อน้อยๆแต่ถูกนี่ก็
เออ
บ่เปลืองงบเนาะ
เอาถือรถเนาะค่ะ
เออ
เอาแม่สุดท้ายนี่ก็ขอขอบคุญขอบคุณแม่เด้อค่ะ
จ้า
ที่แบ่งปันแนวทางนะคะ เนาะสวัสดีค่ะแม่
จ้า
ใจ
สวัสดี
สวัสดีจ้
หลายๆเด้อที่มา
ครับสวัสดี
า
แบ่งแนวทาง
ครับ ครับหลังจากรับชมรับฟังแนวทางตัวเลข
กุ้งพายเก่งใจดาก็ยังเป็นเก่งใน
พี่น้องเฮานะครับ พี่น้องเฮา ครับบางใบ เอฟ ซี คือจะแคปหน้าจอไว้แล้วเนาะครับเนาะตัวเลขแนวทางของคุณแม่แป้นนะครับก็ถือว่าเดินดีมาตลอดเด้อครับน่าติดตามนะครับ แนวทางตัวเลขของคุณแม่ครับ ครับ แม่วิ่งบนนะครับแปด แปดหนึ่งเด้อครับเด้อ แปดหนึ่งแต่ว่าแม่เฮาหนักไปที่แปดนะครับ แล้วก็สำหรับ ลางนะครับ คุณแม่เฮาวิ่งไปที่ศูนย์กับสาม แม่เฮาหนักที่สามนะครับพี่น้องตัวเลขแนวทางของคุณแม่แป้นอีกสองวันนะครับ พี่น้องคุณแม่เฮานัดหมายทั้งสองเฮาแล้ว อีกสองวัน มาเอาเลขประกบคู่แล้วก็แม่สิฟันเน้นให้พร้อมครับถือว่าเป็นโค้งสุดท้ายอีกสองมือเด้อ
อืม
เอฟ ซี ครับ
คิดว่า
รอค่อยครับบ่โดนบ่ท่านครับอีกสองวันนะครับ คุณแม่เฮานัดทางช่องแล้ว ครับสุดท้ายนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังแรงใจทางช่องวิไลให้โชคนะครับ สุดท้ายนี้ให้ เอฟ ซี ทุกท่านกินข้าวแลงนอนหลับแซ่บๆนัวๆมีความสุขสู่ขู่สู่คน สวัสดีครับ
ตัวนี้ก็